สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเนี่ยค่ะ ปลูกหอมบั่วเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการแยกหอมบั่วเลย กระถางไหนที่เขาหนาๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแยกลงปลูกใส่วงล้อนะคะเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นวงล้อที่เราปลูกหอมบั่วเลยรอบที่แล้วอะนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ทำการถอนส่งให้ลูกค้าหมดแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาปลูกใหม่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ส่วนผสมของดินปลูกนะคะเพื่อนๆเราก็จะใช้ดินเดิมเลยนะคะเพื่อนๆ ก็มีเพิ่มเนี่ยค่ะขี้วัวนะคะ แล้วก็มะพร้าวสับนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการคลุกเคล้ากันนะคะ แล้วก็เราจะเติมดินเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วอะค่ะ ดินเขายุบหายไปเยอะเลยนะคะ นะคะ ส่วนผสมหลักๆเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือบางทีถ้าเรามีแกลบดิบอย่างเงี้ยก็จะดีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ก็นำมาผสมคุณสมบัติของแกลบอะค่ะ แกลบดิบอะค่ะ ก็จะเหมือนมะพร้าวสับเลยนะคะ ก็คือทำให้ดินไม่แน่นนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ที่เราหาได้ก็คือมะพร้าวสับเนาะ พอดีแกลบหายากนะคะ ช่วงนี้ ก็เลยจะเป็นมะพร้าวสับแทน เดี๋ยวเราจะทำการนำส่วนผสมทั้งหมดคลุกเคล้ากันเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมีเพิ่มปูนขาวไปด้วยนะคะ เพื่อปรับสภาพดินนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นปูนขาวนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดคลุกเคล้ากันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวงล้อนี้นะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกให้ทุกคนดูนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นต้นพันธุ์ของเรานะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เราตัดทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ทีเนี้ยไม่มีเวลาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือสภาพที่ทิ้งไว้ตากแดดประมาณ1อาทิตย์นะคะเพื่อนๆ ก็คือเนี่ยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ถึงใบเขาจะเหลืองนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมีใบแบบเนี้ยค่ะ แทงขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ทิ้งไว้เป็นเดือนก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ สำหรับหอมบั่วเลยนะคะ ที่เราเคยลองเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ แค่ใบเขาจะแห้งเฉยๆนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าหัวเขายังสดอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก่อนปลูกอะค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ตัดรากเขาออกนะคะ แล้วก็เล็มใบที่เหลืองแบบนี้ค่ะ ขี้ตาหอมกาบใบที่แห้งเหลืองนะคะ ออกเลยนะคะ แล้วก็ ปลายยอดแบบนี้นะคะ เหลืองๆอะค่ะ เราตัดออกได้อีกนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราลอกกาบที่แห้งที่เหลืองออกแล้วนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะหน้าตามาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ที่ยังไม่ได้ลอกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกกันเลยนะคะเพื่อนๆ เวลาปลูกอะค่ะ ก็ให้ดูเอานะคะว่า เนี่ยค่ะ ถ้าต้นเขามีขนาดใหญ่เราก็ปักแค่ต้นเดียวก็พอเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้2แล้วก็ประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าถ้าเรามีพันธุ์ เขาเยอะเราก็ ปักเยอะๆหลายๆต้นก็ได้นะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้เราก็จะปักเลยนะคะเนี่ยค่ะ อาทิตย์หนึ่งยังสดชื่นอยู่นะคะเพื่อนๆ ปักก็เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็กด ให้แน่นๆนะคะเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำอีกทีนึงนะคะ ก็ เวลาปลูก หรือว่าแยกผักต่างๆนะคะ เพื่อนๆก็แนะนำให้ทำช่วงเย็นเนาะ เขาจะได้มีเวลาพักตัวช่วงกลางคืนนะคะ พักต้นพักตัวเขานะคะ ถ้าเราไปปลูกช่วงเช้าเนี่ย พอแดดมาอย่างเงี้ยคือเขาก็จะเหี่ยวลงเยอะนะคะ ก็แนะนำถ้ามีเวลาก็ปลูกช่วงเย็นจะดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เพื่อนๆบางคนที่ได้พันธุ์หอมไปอะค่ะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพื่อนๆ คืออันเนี้ยขนาดอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ เขาก็ยังมีความสดอยู่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาที่ได้ไปแล้วอะค่ะ ก็ให้นำ ไปดึงใบเหลือง ใบแห้งออกตามที่เราทำให้ดูอะนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะปลูกประมาณนี้นะคะ ความถี่ความห่างก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะเพื่อนๆ ก็บางคนมีพื้นที่เยอะแล้วมีพันธุ์หอมน้อยอยู่อะไรเงี้ย เราก็ปลูกห่างๆก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่า ถ้าเราปลูกห่างอะค่ะเพื่อนๆ กอเขาก็จะใหญ่นะคะ ต้นเขาก็จะใหญ่ถ้าปลูกถี่อย่างเงี้ย เวลาเขาแตกกอต้นเขาจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ค่ะ อย่างตัวเนี้ยเราจะ เอา3ต้นหรือแบ่งออกอีกก็ได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ กดแน่นๆนะคะ เพราะว่าเวลาที่รดน้ำอะค่ะ ถ้ามันไม่แน่นมันจะล้มนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็แยกออกได้นะคะ แต่ว่าเราจะปัก ลงเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหอมค่ะของเราตอนนี้ก็ ค่อนข้างจะเยอะนะคะ นี่ค่ะ อย่างตัวนี้ก็ไปสองได้นะคะ ถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะแบบนี้เลยนะคะ ช่วงอาทิตย์แรกที่เราปลูกอะค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะค่อนข้างจะใบเหี่ยวหรือเหลือง เหมือนกันนะคะ ยิ่งถ้าเราปลูกแบบไม่ตัดใบอะค่ะ ใบเขาจะเหี่ยวลงจนน่าตกใจเลยนะคะ แต่ก็ไม่ตายนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวใบเขาก็ งอกมาใหม่ค่ะ เนี่ยอย่างชุดเนี้ย พอเราปลูกไปสัก อาทิตย์2อาทิตย์นะคะเขาก็จะเหลืองนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีใบใหม่แทงขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ใบที่ติดไปอะค่ะเพื่อนๆก็แทบจะไม่เจริญเติบโตนะคะ ก็จะเป็นใบเนี่ยค่ะยอดอย่างเงี้ยแทงขึ้นมาใหม่นะคะเนี่ยค่ะแบบเนี้ย พอรากเขา หา อาหารได้แล้วค่ะอันนี้คือ รากชุดนี้เขาก็จะไม่เจริญเติบโตแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะมีรากใหม่ที่แตกขึ้นมาใหม่นะคะ สักประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะรากใหม่เขาก็จะแตกขึ้นมาแล้วนะคะ พอเขาหาอาหารได้แล้วก็ใบเขาก็จะเริ่ม งอกขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ เหลือ3ต้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปปลูกกระถางนี้ต่อนะคะ เนี่ยค่ะหลังจากที่เราปลูกไปได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะเพื่อนๆหรือ10วันนะคะ พอรากเขาเริ่มหาอาหารได้แล้วค่ะเราก็สามารถเติมปุ๋ยหมัก ได้อีกนะคะเพื่อนๆก็เติมทุก15วันหรือจะเดือนละครั้งก็ได้นะคะ ก็ จะทำให้เขางามไวนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตเนี่ยค่ะกระถางนี้ให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะว่าการเจริญเติบโตของเขาจะเป็นยังไงนะคะก็ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามให้ด้วยนะคะถ้า จะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ